ขออนุญาตครับ ขออนุญาตรายงานช่องอิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยครับ ผมรองนายกไพฑูรย์ครับ ขออนุญาตรายงานครับ มื้อนี้ลงท่งนาครับ นี่ครับ มาใส่เบ็ดครับผม นี่ครับ เอาพี่น้อง ต่อนก ฝนตกดูครับ บ่ใครได้ครับ หันมาใส่เบ็ดครับผม เอาจั่งใดก็อย่าดราม่ากันเด้อครับ พี่น้อง นี่ครับ ใกล้ๆ บ้านนึงดอกครับ ค่อยว่ากันครับผม ครับอาจารย์ครับ ครับ มืดเนี่ยนะครับ นี่ครับ เอาเดี๋ยวปลดก่อนครับอาจารย์ครับ ตัวแรกครับ แต้มแรกครับผม ครับอาจารย์ครับ โอ้ย กล้องมันเป็นปลาดุกครับ จั่งใดค่อยรอเบิ่งแต้มต่อไปครับผม ผมอาจารย์ครับ ขออนุญาตสรุปแต้มครับ ประมาณนี้แหละครับ ปลาดุกห้าหกตัว ปลาไหล ปลาค่อ อยู่พุ้น อยู่ท่งนาที่ไปใส่บ่ถนัดครับ ฟ้าก็เหลื่อม ก็ประมาณนี้แหละครับ อาจารย์ จั่งใดก็อย่าดราม่ากันเด้อครับ เพราะว่ามันหาอยู่หากินครับ พื้นบ้านครับ หากินแบบบ้านๆ นี่แหละครับ เข้าบ้านแล้วครับ ประมาณ 3 ทุ่มครับ นี่แหละครับ พอได้กินอยู่ครับ พอได้กินแล้วง่ายแล้ว บ่พอบ่ได้ซื้อเขาเจ้าครับ ปลาดุกครับ ขออนุญาตด้วยความเคารพครับ ช่องอิสานบ้านผู้ใหญ่น้อย ต่อนกกะบ่หมานครับ นกป่าบ่ขัน ฝนตกยามมื้อแลง ก็เลยหาใส่เบ็ดตั๊วพี่น้อง คันซั้นมันสิบ่มีแนวกินแหละครับ มีแต่ซื้อเขาเจ้าหลายก็ได้ ขออนุญาตด้วยความเคารพ สุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแฮง ก็สิขออนุญาตลาไปครับ พร้อมปลาดุกนี่ตั๊วพี่น้อง นี่แหละครับ เบิ่งนำกันครับ พอได้อยู่ได้กินนะครับ อิสานบ้านๆ ด้วยความเคารพครับ พี่น้องพ้อกันคลิปหน้าครับ บ่รู้ว่าสิไปใส่ไสครับ ฝนตกน้ำท่วมทุ่งครับ ได้ประมาณส่ำนี้ครับ พอได้แล้วแลงแล้วงายภาษาบ้านๆ เฮานี่แหละครับ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแฮง สวัสดีครับ สวัสดีครับ